กราบสวัสดีครับชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับและกรับผมนาโกโปติโอเคเดี๋ยวมาเล่นเกม LINE Rangers อีกแล้วนะครับผมใน ID หลักของเรานะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมมีอะไรมาอัปเดตนิดนึงนะครับคือเมื่อวานครับผมหลังจากที่ stream ไปนะครับผมก็ได้ตั๋วมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วผมก็ได้นำมาเปิดกาชานะครับและได้เป็น Sally เห็ดน้อยมานะครับผมโอ้กำลังจะมี plan อัพในเร็วๆนี้เลยนะครับ โอเคซึ่งผมก็ได้ทำการผลิตวัตถุดิบไว้รอแล้วนะครับผมโอเคแต่มันเหลือหนึ่งไง <laughs> สเต็ปจุตินะครับไม่ใช่จุติ ตัวนี้นะครับผมคือผมได้มา200,000 กว่าเลยนะครับคือเมื่อวานนี้คือได้ขนนกมาเยอะวันนี้ก็จะน่าจะได้ขนนกมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับผมคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 2,500 ก็ถือว่าไม่เยอะมากครับแต่ก็ทำอะไรไปนะครับรางวัลได้ประมาณนี้นะครับที่จริงอยากจะได้ประมาณนี้นะจะได้ตั๋วเยอะๆนิดนึงได้เขี้ยวมังกรมาแค่38น้อยมากๆเลยนะครับผมต้องเก็บไปหลายเดือนเลยนะครับเฮ้ยเงิน100 ล้านเลยเหรอขอไปดูที่กาชาดินี่ไงครับผมเปิดได้นะครับโอ้นี่เหลือแค่อันเดียวเองครับผมอันนี้นะเดี๋ยวสักครู่นะภารกิจของเรานี่15อันครับผมน่าจะทันนะครับน่าจะทันโอเคเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันครับกลับที่หน้าจอหลักอ้าวทำไมอ่ะ <laughs> เกมบั๊กนะครับไม่รู้ว่าอะไรมาใหม่นะครับก็เพื่อนอยู่ไหนนะครับผมฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเล่นไอดีนี้มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนี่ครับผมโอ้มีนู่นนี่นั่นเล็กน้อยครับผมโอเคลองเปิดด้วยกันนะครับผมเผื่อได้ตัวใหม่นะครับหรือจะรอเปิดทีเดียวเลยวะเหลือแค่2อันเองนะครับเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันครับเผื่อได้ตัวใหม่นะครับ เผื่อมีโชคกับเขาบ้างอยากได้บอสจระเข้มากเลยครับตอนนี้ <laughs>
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ไม่ได้เข้ามานานมากเลยลองเลทให้ดูสักรอบดูสิครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาค่อนข้างที่จะนานเหมือนกัน ไปกด auto ดิ ไม่ lag เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับตอนนี้ น่าจะอัปเดตอะไรนิดมาเยอะแยะเหมือนกันนะครับ กดไปครับผม เปลี่ยนทีมเรื่อยๆครับ ที่เอามูลอัศวินมาเพราะว่ามันสามารถลดการหลบหลีกทักษะได้นะครับผม ซึ่งถ้าโดนก็เกือบตายอ่ะ แล้วก็เอาแชมเปญมา2ตัวเลยนะครับ นี่ทำไมไม่ตายวะ เรียบร้อยครับผม ได้แค่ 50% เองนะครับ ไม่เป็นไรพีพีกันก่อนเล็กน้อยนะครับนิดนึงนิดนึงคือก็มีคนมาตี แพ้นิดนึงครับคือตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังปั้น สร้างเนื้อสร้างตัวเลยนะครับกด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 ไปครับผมทีมแรกนี่ไม่มี damage เลยนะครับ ทีม2ถึงจะมี damage นะครับ ตัว damage เราไม่ค่อยมีนะในทีม มีแต่ตัวยื้อทั้งนั้น อันนี้อัพเป็น max แล้วนะครับหมายถึงว่า super master นั่นแหละครับ โอเค Sally เห็ดน้อยนะครับระยะการยืนก็ค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงนะครับ ถ้าไม่โดนแชมเปญนะ เห็นเขาบอกว่าตัวอะไรนะ TJ อะไรนะที่ว่ามันกินเกียนนี่ครับตัวใหม่เดี๋ยวมาลองดูกันปึ๊บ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 นี่ครับผม พลังของตัวใหม่นะครับ เฮ้ยนี่ไงมีตัวนี้ด้วยครับผม Sally นะครับผม โอ้ คนนี้เปิดได้ตัวใหม่เยอะเลยนะ เดี๋ยวเราไปอ่านความสามารถของเขาดูอีกทีนะครับผมสำหรับตัวใหม่นะครับ ก็มาเล่น PVP ให้ดูกันนะครับผมชิวๆจากที่ไม่ได้แตะเกมนี้มาค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับต่อไปน่าจะขึ้นแรง ทองแล้วไหมผมน่าจะอยู่ประมาณเพชร2ได้นะครับ ประมาณเพชร3เพชร2ประมาณนี้ คนนี้มีดาวิชีนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่า ผมมีแผนไว้นะว่าในวันเสาร์นี้ ก็จะได้มาอีกประมาณถ้านับไม่ผิดนะน่าจะประมาณ50รูบี้อย่างต่ำนะครับผม ก็มันก็จะได้เป็น300พอดีนะครับผมซึ่ง300ก็นำมาเปิดกาชานะครับโอเคคนนี้มีร่างแม็ก เริ่มเจอคนแบบเริ่มตึงมือเข้าแล้วครับที่ผมอาจจะไม่โหดมากนะครับผมค่อยๆปั้นเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบนะครับ ทีมเรานี่ยื้อหนักมากครับผม damage ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ stun ลึกนะครับผม Sally นะประมาณน่าจะ300จุดไหม น่าจะประมาณนี้นะครับ300หรือเท่าไหร่นี่แหละครับจำไม่ได้นะครับหรืออาจจะ600ก็ได้นะ ถ้า600นี่ก็แจ๋วเลยนะครับ แต่น่าจะ300เนี่ยนะครับ เริ่มปล่อยตัวแบบออกมารัวๆแล้วนะครับตอนนี้ เรียบร้อยครับผมปัจจุบันชุนหลีก็น่าจะใช้ได้ดีนะครับผมเพราะว่าร่าง hyper ใช่ไหมมันเกรียนนะครับโอเค นี่ครับเห็นไหม stun โอ้โห stun นานมากด้วย มี buff ของอามาเทระสึนะครับผมก็เลยไปกดน้ำแข็งนะครับ ว่ามีทั้งหลบ skill แล้วก็มีฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะโกงนิดนึง ส่วนบาวเตียวหุยนะครับเป็นแท้งตัวหนึ่งที่ผมมองว่าถึกโคตรนะครับ ถึกจัดประหลัดบอกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สะท้อนความเสียหายด้วยนะครับนี่คือจุดแข็งของมันนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวเองด้วยนะครับโกคินะครับตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ damage แรงมากครับเมื่อก่อนนี่สู้ไม่ได้เลยนะครับ damage แรงจัดประหลัดบอกจริงๆ อาจจะโดนทีเดียวหายได้เลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ มีตัวนี้ด้วยนะเขามีหมายเลขหนึ่งเอ้ยไม่ใช่หมายเลขหนึ่ง บาวไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ คือตัวนี้ก็เกรียนนะครับปัจจุบันก็ ไม่รู้ว่ามีคนใช้หรือเปล่านะครับ สเต็ปพิเศษแป๊บนึงครับผมจะต้องรีบเก็บตัวของคู่นะสักครู่นะผมจะต้องเก็บตัวของเขาเรียกว่า การ์ดไม่รู้อ่ะมันเรียกว่าอะไรวะ ที่สะสมครับนะให้ครบ15อันนะครับเพื่อเอาไปเปิดการันตีนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราก็จะเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมเพราะว่านี่ก็เป็นทีม P 102 ทีมเลยนะครับ ก็มีโอกาสเด้ง2ทีแน่นอนครับผม ไม่รู้ว่าจะได้อะไรแต่ด่านนี้นะครับเป็นด่านที่ขนนกแจกขนนกหนักมากครับ ก็ถือว่าเป็นการดีครับ โอ้เวลก็จะอัพด้วยเหรอเนี่ย ก็ยังดีครับผมที่ เขาให้แบบ ทีมประมาณนี้นะครับ1ดาว2ดาวนี่สามารถผ่านได้นะครับก็สำหรับใครที่ สร้าง ID ใหม่นะครับนี่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับว่าเฮ้ยตั้งใจเล่นเอ้ยไม่ใช่ตั้งใจเล่น คือเล่นไปเรื่อยๆครับเกมนี้นี่คือ จะโหดภายในวันเดียวไม่ได้นะครับ ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมก็หลังจากที่เราเล่นด่านนั้นไปนะครับ ก็คือมันไม่ครบ14อันนะ ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ สำหรับ การเล่น รายวันของผมนะครับโอ้โหเวลอัพเร็วมากครับผมยู45ละโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมติดตามแล้วก็ subscribe ช่องผมนะเพื่อเป็นกำลังใจครับผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยจ้ะ สำหรับนี้ เราต้องไปอัปเกรดนี้กัน โอ้โห2 ล้านเลย อัปเกรด อยู่45แล้วนะครับแป๊บเดียว โอ้เงินหายไป20ล้านแล้วตอนนี้ โอ้โห หายไปประมาณ30ล้านกว่านะครับประมาณ30ล้านตีกลมๆนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ